นี่ครับ วิดีโอมันบ่แม่นอันไลฟ์สดเนาะครับ มันก็เลยเปลี่ยนหน้ากล้องบ่ได้ครับ อันนี้เขาสิเอารถไถมาปั่นนะครับ นี่ปั่นเครือมันให้มันออก แล้วเขาก็เอารถนะครับ รถไถ รถไถมาไถ ใส่คนมาย่างเก็บนี่ครับ ใส่คนย่างเก็บกันนะครับ ปลูกจักไร่ จักไร่เนี่ยสิ
15
15 ไร่ อันนี้ก็มาขอเพิ่นไปต้มครับ นี่ครับ เอาถุงปุ๋ยมาใส่ มีใส่แล้วก็ไปบรรจุถุงอีกต่างหากครับ ไปคัดออก นี่ครับ พันธุ์แครอท โอเคครับผม ขอบคุณครับ